สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเสนอ การทำน้ำพริกเห็ดนะคะ คิดว่าเห็ดทุกชนิดก็คงทำน้ำพริกได้นะคะ เพียงแค่ทำยังไงอะเอาไปผัดกับกระทะเปล่าๆเนี่ยนะคะ โดยที่ไม่ใส่น้ำใส่เกลือไม่ใส่น้ำมันนะคะ ผัดเพื่อไล่น้ำออกจากเห็ดนะคะ แล้วก็เพื่อให้เห็ดมันแห้งนิดนึงนะคะ แล้วเราก็เอามาทำน้ำพริกได้ นี่ค่ะหน้าตาน้ำพริก น้ำพริกนี้คือน้ำพริกเห็ดคาลโยฮันที่เก็บอยู่ที่สวีเดนนะคะ แต่ว่ามันก็ขึ้นทั่วยุโรปนะคะ ยุโรปทุกประเทศที่มีต้นสนนะคะ พวกสนสารพัดสนเนี่ยมันก็จะมีเห็ดตัวนี้นะคะ หน้าตาเป็นยังไงจะให้ดู หน้าตาที่ไปเก็บมาแล้วเป็นอย่างนี้นะคะ วันนี้ได้เยอะไหมเนี่ยค่ะ ได้ประมาณนี้ <laughs> ขานี้แก่ไปหน่อยไอ้ขาแก่ๆนี่ก็คือมันแน่นอยู่ก็เลยเก็บมา แต่ก็จะทำกินหรือเปล่า ไม่รู้บางทีก็ไม่ได้ทำกินนะคะเนี่ยค่ะดอกโตเต็มที่เขาเป็นแบบนี้ ตรงเนี้ยเขาจะเป็นแบบรังผึ้งอะนะคะ คือเขาถึงเรียกเห็ดรังผึ้งบ้านเรานะคะ เนี่ยค่ะถ้าเจอเอามาแล้วนะคะ ก็จะแกะตรงนี้ออกไป จริงๆ ถ้ามันอ่อนก็ไม่ต้องแกะ เนี่ยค่ะมันก็จะมีตัวแมลงเข้ามาอยู่ แล้วก็เฉือนออก คือทั้งเห็ดเนี่ยมันก็ไม่ได้โดนแมลงกินหมดนะคะ ก็เฉือนออกแล้วก็เขี่ยพวกนี้ออกค่ะ พวกนี้เอาออกไปได้เนี่ย เนี่ยออกง่ายรังผึ้งเนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ออกง่ายเนี่ยค่ะ ตรงนี้ไม่โดนเจาะแล้วก็เก็บไว้ได้นะคะ เก็บไว้ แล้วขาเขาเนี่ยกรุบกรุบกรอบกรอบอร่อยน่าทานนะคะ ดอกเล็กเป็นยังไง ดอกเล็กเป็นแบบนี้ค่ะ ดอกเล็ก เนี่ยค่ะ ขนาดมีหลายขนาดเนี่ยเป็นอย่างนี้ เห็ดผึ้งบ้านเราเขาก็ลงเรียกเห็ดรังผึ้งนะคะทางเมืองไทย ที่นี่เขาเรียกเห็ดคาลโยฮันนะคะ บ้านเนี้ยเรียกคาลโยฮัน นี่ค่ะ ลูกนี้ก็อ้วนๆเนี่ยค่ะ ไปเก็บ เยอะมาก เก็บสนุก เป็นยังไง นี่ค่ะหน้าตาเขาเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือแก่แล้วนะคะ เขาไม่ถึงกับแก่มากแต่ก็ยังใช้ได้เนี่ยค่ะ ถ้าเจอพวกแมลงนี่ก็คือจะตัดออกนะคะ แล้วก็ใช้ส่วนที่ไม่ได้โดนแมลงเจาะนะคะ เนี่ยเด็กก็โดนแมลง ก็คือแมลงก็คือเป็นพวกแมลงกิน ยังไงอะแมลงกินพืชกินอะไรเงี้ยในป่ามันก็มีธรรมดานะคะ แล้วก็เก็บออก ก็ตัดส่วนที่โดนแมลงแทะออก อย่างเงี้ยเขาจะสมบูรณ์ค่ะ เห็ดอย่างเงี้ยเขาก็จะสมบูรณ์ ผ่าออกมาเนี่ยเขาก็จะไม่ เขาก็จะขาวจั๊วะสะอาด ไม่มีแมลงกิน ไม่มีอะไรกินนะคะ จะผ่าให้ดู อันนี้ก็คือคาลโยฮันที่ยังอ่อนอยู่นะคะ เนี่ยผ่าออกมาเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เนี่ย นี่เขามีดมันเลอะนะคะ นี่เขาก็ไม่ได้ ตรงเนี้ยอาจจะมีแมลงเจาะนะคะ แล้วก็คือตัดออกแค่นั้นเอง ก็จะมีอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะขาวจั๊วะไม่มีแมงกินนะคะ ถ้ามีแมลงกินแล้วก็แค่เฉือนออกอย่างที่บอกนะคะ มีไหมอันนี้ อันนี้ไม่มีนะคะ อันนี้ก็คือเป็นขอบเห็ดที่มันมาโดนหิน เอ้ย โดนมีดเมื่อกี้นะคะ นี่ค่ะ ไม่มีรอยด่างพร้อย นี่คือเห็ดคาลโยฮันนะคะ เนี่ยค่ะ ดอกสวย เขาก็จะสวยอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมคะ ค่ะ วันนี้เก็บมาได้ประมาณนี้ ไม่รู้ประมาณ 4-5 กิโลมั้งคะ อันนี้ก็คือเห็ดซานซบอีกตัวหนึ่งนะคะ เห็ดอีกตัวหนึ่ง แต่มันก็ทานได้เหมือนกัน อร่อยเหมือนกัน เห็ด ดูแล้วมันก็เป็นเห็ดรังผึ้งเหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นอีกชนิดหนึ่งแบบนี้นะคะ เวลาต้มแล้วมันจะชอบเป็นสีแบบเปลี่ยนสีเป็นดำๆน้ำตาลนะคะ ก็คือถ้าต้องการให้สีสวยส้ม สีส้มเลยนะคะ แค่ทิ้งมะขามเปลือกลงไป ขณะที่ต้มไล่น้ำออกนะคะ เขาจะก็ขาวจั๊วะ หรือไม่บีบน้ำมะนาวลง มันก็จะขาวจั๊วะนะคะ แต่เวลาต้มถ้าเราไม่ได้ใส่พวกของเปรี้ยวๆลงไปนะคะ เขาก็จะเปลี่ยนสี เวลาต้มแล้วเขาจะเป็นออกสีดำๆนะคะ แต่ว่าอร่อยนะคะ เห็ดนี้กรอบๆกรอบๆ ไม่แพ้คาลโยฮัน แต่ว่าคนก็ไม่ค่อยนิยมกิน คนก็จะนิยมตัวนี้ ตัวนี้มากกว่า ตัวนี้คือตัวคาลโยฮันตัวนี้นะคะ ตัวนี้โดนขาโดนแทะ เห็นไหมคะ คิดว่าคงใช้งานไม่ได้ เก็บมาไปงั้นน่ะ เห็นเห็ดไม่ได้ เนี่ยค่ะ เนี่ยสมบูรณ์นะคะ ดอกใหญ่ อุ๊ย จะบอกวิธีทำน้ำพริกนะคะ น้ำพริกก็คือเราหั่นเห็ดเนี่ย เห็ดพอคำนะคะ หั่นแล้วก็ไม่ต้องล้างอะค่ะ คือเราปัดเศษอะไรเนี่ยสะอาดแล้วใช่ไหมคะ เราปัดเศษฝุ่นเศษผงเสร็จแล้วนะคะ ก็เอาเข้าย่างกับพริกหอมกระเทียมนะคะ ย่างไปจนพริกหอมกระเทียมมันสีสวยแล้วนะคะ อาจจะไหม้นิดนึง นั่นก็คือสุกแล้ว กระเทียมสุกแล้ว กระเทียมนิ่มแล้วก็คือปิดไฟ ปิดไฟแล้วก็เอาพริกหอมกระเทียมออกมาโขลกนะคะ โขลกละเอียด ใครมีเนื้อปลาก็ใส่ไปนะคะ เนี่ยพอใส่เนื้อปลาเขาจะเป็นสีนี้ เห็นไหมคะ ใส่เนื้อปลา เนื้อปลาอะไรดี ปลาอะไรก็ได้ ใส่ไปได้เลยนะคะ โขลกไป แล้วก็ใส่เห็ดลงไป ใส่เห็ดลงไป แล้วก็ปรุงด้วยเกลือ น้ำปลา น้ำปลาร้า แล้วแต่ใครชอบ ถ้าไม่ชอบน้ำปลาร้าก็ไม่ต้องใส่ แต่ใส่รับรองหอมอร่อยนะคะ แล้วก็น้ำตาลปลายช้อน อย่าใส่เยอะ เดี๋ยวเลี่ยน เดี๋ยวเสียรสชาติน้ำพริกนะคะ ใส่ปลายช้อนจริงๆ น้ำตาล แล้วก็ชูรสค่ะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ ชูรส รับรองอร่อยนะคะ แล้วก็ตามด้วยผักชี ต้นหอมนะคะ ถ้ามีรากผักชีก็ตำไปพร้อมพริกเลยนะคะ รากผักชีจะทำให้น้ำพริกเรานี่หอมมากนะคะ แล้วก็อีกจานหนึ่ง จานนี้คือไม่ได้ใส่เนื้อปลา เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เห็ดก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ส่วนมากจะเป็นช่วงขาเขานะคะ ขาเห็ดนะคะ ใส่สะระแหน่ลงไปแล้วรสชาติมันยังไงรู้ไหมคะ รสชาติเหมือน ถ้าใครเคยกินแบบพล่าหอยอะค่ะ หอยเชอรี่ หอยนาอะไรเงี้ย รสชาติอย่างนั้นเลย เนื้อเห็ดเนี่ยจะกรุบๆ กรอบๆ เหมือนเนื้อหอยนะคะ ยิ่งใส่สะระแหน่เข้าไปรสชาติเหมือนพล่าหอย ลาบหอยอะไรประมาณนั้นนะคะ หอยนา หอยเชอรี่ โอเค ทานยังไง อันเนี้ยทานกับข้าวเหนียวไม่ค่อยเวิร์ก ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่นะคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยมากนะคะ แล้วก็ตามด้วยผักลวก มีผักลวกไหม ผักลวกอะไรก็ได้ มันจะเข้ามากเลยนะคะ โอเค งั้นลาไปก่อน วันนี้แค่นี้ละกัน ลองทำดูแล้วกันเนาะ จะได้รู้ว่ามันอร่อยแค่ไหน เห็ดคาลโยฮันนะคะ เห็ดคาลโยฮัน